เจนีวา บอกว่าทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยประกาศภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระดับโลก เรื่องของการแพร่ระบาดของเจ้าตัวไวรัสโคโรนาเพราะเพราะว่าการแพร่ระบาดนี้
คู่ หนึ่งต้องการการรักษาการรักษาพยา
ถ้าเราให้กำลังใจกัน ผมเชื่อเลยว่าคนไทยเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ก็ได้มีการนำมาตรการต่างๆ มาใช้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดอย่างมากมาย อย่างหนึ่งก็คือการใช้เครื่องวัดอุณหภูมิคัดกรองอุณหภูมิก่อนเข้าสถานที่ต่างๆ ในแต่ละวันเราต้องใช้เจ้าหน้าที่เป็นสิบสิบคนเพื่อทำการคัดกรองอุณหภูมิ และในแต่ละวันเรามีผู้รับบริการเป็นพันๆคนที่ต้องผ่านการคัดกรองอุณหภูมิเช่นกัน Smart Thermometer จะทำให้รูปแบบการคัดกรองอุณหภูมิเปลี่ยนไป การคัดกรองอุณหภูมิแบบเดิม เราใช้เจ้าหน้าที่หนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่องวัด ทำการวัดผู้รับบริการทีละคน ตรงนี้ทำให้ต้องใช้เวลานาน และเพิ่มโอกาสการติดเชื้อทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ การคัดกรองด้วย Smart Thermometer ผู้รับบริการสามารถวัดอุณหภูมิได้ด้วยตัวเอง เมื่ออุณหภูมิปกติ ประตูอัตโนมัติจะเปิดยอมให้ผ่านเข้ามา แต่ถ้าอุณหภูมิผิดปกติ ระบบจะไม่อนุญาตให้เข้ามา จนกว่าจะได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง Smart Thermometer จึงมีประโยชน์กว่าการคัดกรองอุณหภูมิแบบเดิม เพราะสามารถทำงานได้ตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลดการใช้เจ้าหน้าที่ณจุดคัดกรอง ลดระยะเวลาในการคัดกรอง และเพิ่มระยะห่างทางสังคม Smart Thermometer พัฒนาจากเครื่องวัดอุณหภูมิทั่วไปที่สามารถวัดได้ด้วยตนเอง นำมาประยุกต์ให้ทำงานร่วมกับประตูอัตโนมัติ แบบกำหนดเงื่อนไขควบคุมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ โดยประตูจะเปิดเมื่ออุณหภูมิปกติ และประตูจะปิดเมื่ออุณหภูมิผิดปกติ รวมทั้งมีระบบแจ้งเตือนความผิดปกติไปยังเจ้าหน้าที่ เครื่องวัดอุณหภูมิที่เลือกใช้เป็นเครื่องที่สามารถกำหนดช่วงอุณหภูมิที่ต้องการให้แจ้งเตือนได้ และถูกนำมาทดสอบความเที่ยงตรงและแม่นยำ จนเกิดความน่าเชื่อถืออย่างมีนัยสำคัญ ส่วนประตูอัตโนมัติได้นำมาทดสอบการทำงาน ให้มีความสัมพันธ์กับค่าอุณหภูมิที่วัดได้ จนเกิดความแม่นยำ แต่ Smart Thermometer ยังคงต้องการการพัฒนาต่อยอดให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องเก็บข้อมูลจากการใช้งานจริงให้มากพอ เพื่อพัฒนาแก้ไขจุดบกพร่อง Smart Thermometer ตัวต้นแบบได้ถูกนำมาใช้งานจริง ที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา ตรงบริเวณจุดให้บริการผู้ป่วยนอก และยังมีการนำไปใช้งานในจุดอื่นภายในองค์กร เช่น การคัดกรองก่อนเข้าร่วมประชุม นวัตกรรมชิ้นนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทั้งภายในและภายนอกองค์กร ได้รับทั้งคำชื่นชม และแสดงความสนใจต้องการจะนำไปใช้ภายในองค์กรของตนเอง